สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ โอ้โหดูข้างในเยอะมาก ที่ผมจะพามาดู แต่เข้าไปไม่ได้เขาปิดรั้วครับ ดูต้นนอกแล้วกัน เขาปลูกไว้เยอะ เคยเห็นดอกขาวๆ ผมเคยพามาถ่ายดูรอบนึงครับ มันเป็นดอกขาวนะครับ เพิ่งรู้ว่าเขาคือต้นพยุง ต้นพยุงนะครับ เป็นไม้ยืนต้น แตกแขนงไม้เนื้อแข็งนะครับ หายากหายาก เขาปลูกเป็นไม้มีราคานะครับ เป็นไม้มีราคา นี่บรรยากาศยามเย็นด้วย ท้องฟ้าสวยงามมาก ที่ผมพามาดูนี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่ เห็นไหมใบเขาสวยไหมนี่ครับ ดอกเขานี่ครับนี่ อันนี้ไม่ใช่ดอกนะ เป็นฝัก นี่คือฝักพยูน ฝักพยุง ไม้พยุง แต่ก่อนผมไม่รู้เป็นดอกขาวๆเหมือนดอกสะเดาที่ผมถ่ายให้ชมเที่ยวที่แล้วนะครับ นี่ เที่ยวนี้เป็นฝัก เห็นไหมฝักก็สวยนะ เต็มต้นเลยดู ดูครับ สวยเลยนะครับ ฝักเขาสวยเลยครับนี่ เต็มต้นเลยนะครับ มันก็เนี่ย เป็นฝัก เขาใช้เพาะเมล็ดหรือเปล่า เพาะเม็ดหรือเปล่าครับเนี่ย ข้างในยังไม่มีเม็ดนะครับ มันไม่มีเม็ดดอกนี่ มันก็จะออกเหนียวเหนียวไม่มีเม็ดครับ มันเป็นดอกและเป็นฝัก เป็นดอกและเป็นฝัก เหม็นเขียว เป็นดอกและเป็นฝัก ดอกเขาสีขาวครับ แต่นี้ดู มันน่าจะกินได้นะ ไม่เหลือ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่ากินได้ป่ะ <laughs> แต่มันสวยอ่ะ ดูนะครับ ออกเต็มเลยครับ ออกเต็มเลยดูโอ้เพราะว่าเขาเป็นดอกตรงไหนเขาก็จะเป็นฝักตรงนั้นแหละ ดูครับ นี่อุ๊บโทษโทษโทษนะครับ เป็นดอกตรงไหนก็จะเป็นฝักตรงนั้นนู่นสวยมาก ฝักพยุงนะครับ ฝักพยุง ไปดูพระอาทิตย์ตกดินด้านสวยๆนะครับ เห็นฝักพยุงแล้วที่ผมพามาดูเขาที่เขาออกดอกขาวๆอะครับ ออกดอกขาวๆเคยพามาแล้ว แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันคือดอกอะไรนะครับ เที่ยวนี้ถามเขาแล้วเขาบอก <laughs> ดอกพยุง <laughs> เถ่าสำนียังบ่รู้จัก เออเนาะ นี่แหละ ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศตรงนู้นสวยๆพระอาทิตย์กำลังลับฟ้า ดูต้นพยุงไปแล้ว ดอกพยุงฝักพยุงนะครับ ถ่ายไปแล้วลงหลายรอบแล้วนะครับ มันสวยอะนะ มันแปลกตาแล้วมันสวย เออดูบรรยากาศยามเย็น บรรยากาศยามเย็นดูครับพระอาทิตย์ลับฟ้าแล้ว แต่ความสวยยังอยู่ ความสวยยังอยู่ครับ ความสวยยังอยู่ ยังมีความสวยอยู่ดูครับ ด้านนู้นเห็นไหม ยังสวยอยู่ครับ พระอาทิตย์ลับฟ้าเรียบร้อย นะครับ แต่ความสวยยังอยู่ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดี ท้องฟ้า นะครับ ใช้กล้องหน้าจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ กล้องหน้าจะไม่ค่อยชัด ไม่เหมือนกล้องหลัง กล้องหลังจะชัดคมมาก นะครับ บรรยากาศสวยๆนะครับ วันนี้ฝนก็จะ พรำตกพรำ นะครับ ตกพรำทั้งวัน ใครชอบบรรยากาศแบบนี้บ้าง ดูเด็กๆ เขาพาน้องหมา มาเดินเล่น แล้วก็มีเด็กถีบจักรยาน นะครับ บรรยากาศดีมาก เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นเส้นทางที่ ใช้ออกกำลังกายได้นะครับ ถ้าไม่ใช่หน้าฝนนะครับ มันก็จะไม่แฉะนะครับ ก็จะมีคนมาวิ่งนะครับ วิ่งออกกำลังกาย เพราะบรรยากาศดี บรรยากาศฝั่งนู้นจะมองเห็นทิวเขานะครับ ทิวเขากังหันลมนะครับ ในภาพอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ซูมได้ซูมได้ นะครับ บรรยากาศท้องฟ้า ตรงนู้นก็จะเป็นทิวต้นมะพร้าว เป็นหมู่บ้านนะครับ ที่มีกังหันลมนั่นก็เป็นหมู่บ้านนะครับ เป็นหมู่บ้าน กังหันลม บางตัวก็อยู่ติดกับ หมู่บ้านคนเลยนะครับ เพราะว่าเคยไปเที่ยวฝั่งนู้นสวยมาก บรรยากาศก็ดีด้วย นะครับ ก็เอาภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากกับเพื่อนๆนะครับ เป็นบรรยากาศที่สวยมากดูครับ บรรยากาศดีครับ ธรรมชาติมาก เก็บภาพสวยๆมาฝากนะครับ พามาดู ดอกพยูนแล้ว <laughs> ต้นพยูน ฝักพยูนนะครับ ฝักพยูน ก็ไม่เคยเห็น จะว่าเป็นเด็กบ้านนอกไหม มันก็เด็กบ้านนอก จะว่าเป็นเด็กกรุงไหมกึ่ง <laughs> ผมก็ไม่เคยเห็นเพิ่งเคยนะครับ เหมือนอะไรที่แบบธรรมชาติ นะ บางทีคนเราก็เห็นอะไรที่มันไม่ครบหรอกอายุเยอะขนาดนี้ได้มันก็เห็นไม่ครบหรอกนะครับ ดูบรรยากาศสวยๆ ธรรมชาติสวยมาก นะครับ ลมพัดเย็นมากนะครับ ลมพัดเย็น บรรยากาศดีมากเลย เพื่อนๆอยู่จังหวัดไหนบ้างนะครับ อยู่จังหวัดไหนมีบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็ เนี่ย บางทีก็จะพามาถ่ายทำนะครับ ชมบรรยากาศแบบนี้ นะครับ เพราะมันเป็นบรรยากาศที่บริสุทธิ์ เป็นบรรยากาศที่ สูดโอโซนได้ดีมากที่สุดนะครับ ก้อนเมฆสวยมากดูครับ เห็นก้อนเมฆไหม ท้องฟ้าก้อนเมฆ เห็นนกบินด้วยนะครับ บรรยากาศดีแล้วอีกไปทางนี้ทางนี้นะครับ ก็ไปทางด้านหลังผม นี่ ด้านหลังนี่ จะเป็นหมู่บ้านนะครับ เป็นหมู่บ้าน บ้านดอนชะแง้ ผมอยู่บ้านเพชร ห่างกันประมาณกิโลนึง นะครับ ก็จะมีเส้นทางไปแล้วครับ นะครับ บ้านดอนชะแง้หมู่บ้าน มีแต่หลังใหญ่ๆเนาะ <laughs> บรรยากาศนะครับ ชมบรรยากาศสวยๆนะครับ เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลย ใครนั่งทำอะไร ตะคุ่มดำๆ มันไม่ขยุกขยิก คืออะไรครับ ใครเห็นบ้างดำๆนู้น คนไหม บรรยากาศ นำมาฝากกับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ เป็นบรรยากาศที่ดี อยากให้เพื่อนๆได้เห็นได้รับชมนะครับ บางท่านอยู่ต่างจังหวัดเนาะอยู่ในเมืองก็อาจจะไม่เห็นธรรมชาติแบบนี้เนาะ แต่ก็พยายามที่จะ ถ่ายทอดออกไปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ กับบรรยากาศสวยๆดูครับ หน้าเกี่ยวข้าวก็จะสวย มันจะอยู่ในช่วงฤดูหนาวเนาะ หน้าเกี่ยวข้าวนี่อยู่ในช่วงฤดูหนาว มันก็จะมีการเกี่ยวข้าวนะครับ สมัยก่อนนี้จะใช้เคียวเกี่ยว นะครับ ก็จะมีคนนั่งกินข้าวตามซุ้ม ตามกองฟาง สมัยก่อนใช้เคียวเกี่ยว แล้วก็ใช้ควายไถนา นะครับ แล้วก็จะลงมา ดำ เกี่ยวข้าว บางคนก็จะมานอนนา เกี่ยวเสร็จปุ๊บก็จะมีกองฟาง นะครับ แล้วก็มีการตีข้าวเดือนหงาย ใครเคยเจอบรรยากาศแบบนี้นะครับ ตีข้าวเดือนหงาย ใครที่ปลูกอ้อยก็จะให้วัวเขาเรียกหีบอ้อยนะครับ หีบอ้อย หีบน้ำอ้อย แล้วก็จะได้น้ำอ้อยกินนะครับ ตอนเด็กๆ สมัยเด็กๆกิน โอ้บอกอายุเลย <laughs> เดี๋ยวยังไงขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ พาชมบรรยากาศ สวยๆยามเย็นนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับ พาชมบรรยากาศแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจทุกๆคลิปทุกๆ EP ที่เราถ่ายทอดออกไปนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ